สวัสดีค่ะ Vogue Thailand Marina Balenciaga นะคะ และนี่คือ What's in my bag ค่ะ ของเยอะมากเลยชิ้นแรกเลยนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย อันนี้คือ sunglasses ค่ะ แว่นกันแดดนั่นเองขอใส่เลยนะคะ คือหน้าเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ไม่ค่อยแต่งหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนก็จะพกแว่นไปโดยตลอดนะคะ อันนี้เห่อะมาก อันนี้เพิ่งได้มาเองค่ะทุกคน อันนี้คือของ Gentle Monster เป็น limited edition สำหรับ Bangkok only นะคะ น่ารักมาก ที่เหลือเขินจังเลยค่ะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง จริงๆอ่ะ อันเนี้ยเราใช้มานานมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นของที่แบบกองละครทุกกองต้องมี ถึงใจมากค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ แล้วก็ <laughs> อันนี้คือเม็ดฟูนะคะ ขออีกสักอันนึงเลยแล้วกันนะคะ อันนี้คือเม็ดฟูอีกอันนึงค่ะ อันนี้ก็คือเอาไว้สมมติเวลาไปปาร์ตี้นะคะ เราจะได้แบบไม่แฮงก์อีกวันหนึ่ง ลิปละกัน มาดูซิว่าพกลิปอะไรบ้างหนึ่งวัน อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่ อันที่ห้า แล้วก็อันสุดท้าย อันที่หกค่ะ <laughs> มันไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้เนี่ยคือ lip tint ที่เราสามารถที่จะใช้ปากแล้วก็แก้มได้ อันนี้ก็เอาไว้บำรุงค่ะ อันนี้เป็นลิปมัน ส่วนอันนี้ก็เป็นลิปทรีทเมนต์อีกทีหนึ่ง มันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันลิปมัน อันนี้มันจะแบบ gloss gloss นิดนึง ส่วน 3 อันนี้อาจจะเหมือนกัน 2 อันนี้เหมือนกันเลย ไม่รู้พกมาทำไม 2 อัน แล้วอันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ชอบค่ะ อันนี้จะเป็นลิปที่แบบมีความ gloss gloss นิดนึงทำให้เราแลดูสุขภาพดีค่ะ อันนี้ก็คือลิปทั้งหมดนะคะ อันนี้คือ card holder ค่ะ เมื่อก่อนพกเป็นกระเป๋าตังค์ค่ะ แต่หลังๆเริ่มไม่มีที่ <laughs> ก็เลยต้องพกเป็น card holder นะคะ แล้วน่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพกเงินสดเลย ก็จะใช้โทรศัพท์เอาเวลาที่เรา จริงๆใบนี้ก็ต้องมีโทรศัพท์ด้วย ใช้โทรศัพท์เวลาจัดการนู่นนั่นนั่นนี่นะคะอ่ะ อันนี้ก็คลาสสิกค่ะ หูฟัง หูฟังชอบใช้เป็นแบบสายค่ะ เพราะใช้เป็น AirPods แล้วมันหาย <laughs> อันนี้น่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาพกหรือเปล่าค่ะ อันนี้เวลาถ่ายงานอะพกอันนี้มันจะง่ายค่ะ เพราะว่าเราสามารถเอาเมมของเขามาเสียบ แล้วคุณภาพของรูปมันจะชัดที่สุดเวลาที่ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็มี อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นคลาสสิกนะคะ อันนี้ก็เป็นที่หนีบ Lucky Charm เป็นคนชอบสีเขียวเหมือนกันนะคะเนี่ย เพิ่งสังเกตว่าของน่าสีเขียวเยอะมากเลย แล้วก็จะมีปากกาสีเขียว แล้วก็มีดินสอค่ะ ดินสอสีเขียว แล้วก็จะมี Post-it สองอันนะคะ อ๋อ มีดินสอ ก็ต้องมี eraser ด้วยค่ะ แล้วก็มี contact lens นะคะ contact lens ก็จะพกไว้ เพราะว่าบางทีอันที่เราใส่อยู่มันอาจจะมีปัญหาอะไรเข้าก็จะเอามาเผื่อนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกุญแจเข้าบ้านค่ะ ก็จะเป็นรูปน้องหมา หมาไส้กรอกของเรานั่นเอง ค่ะ แล้วนี่ก็คือ What's in my bag ของ Marina นะคะ เป็นยังไงคะ ของเยอะไหมคะ คำถามนี้เป็นคำถามที่คนถามบ่อยมากค่ะว่าอะไรเป็นตัวเรามากที่สุด มันต้อง3อย่างรวมกันค่ะ มันไม่สามารถเป็นอย่างเดียวได้จริงๆ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราถ่ายละครอย่างเดียวเลย มันก็ไม่มีความสุขค่ะ มีช่วงนี้ทำเพลงอย่างเดียว ก็รู้สึกขาดอะไรสักอย่างหนึ่งไป แต่พอถ่าย MV ของเพลงแล้วเราได้เป็นอีก character หนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคโอเค อันนี้มันแบบสิ่งที่เราคิดถึงเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลือกไม่ได้จริงๆค่ะ มันคืออย่างละนิดอย่างละหน่อยทั้งหมดมารวมกันเป็นหน้า <laughs> จริงๆมันก็ยากหลายอย่างนะคะ แต่น่าว่ามันต้องเป็นความรู้จักในตัวเองค่ะ เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนยังไง เพื่อที่ว่าพอเราเข้ามาตรงนี้มันจะมีอะไรรอบข้างเต็มไปหมดเต็มไปหมด แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเรารู้ว่าเราเป็นยังไง แล้ว core value ของเราคืออะไร เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ คือบ้านหน้าเวลาที่เจออะไรหนักๆใช่ไหมคะ เราจะเป็นอะไรไม่รู้ เราจะชอบใช้ความตลกอะมากลบความเครียดตลอดเลยอะค่ะ เช่นถ้าเกิดในช่วงที่เป็นข่าวอะแทนที่จะมาแบบเป็นยังไงบ้าง เครียดไหมช่วงนี้ไม่ต้องห่วงนะ เขาจะแบบเป็นไงล่ะดังเลยดังเลยโอ้ยหน้าหนึ่งทั้งหมดเลยนะโอ้ยมีแต่ข่าวเรานะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ะมันแบบมันไม่ใช่ความจริงมันไม่ได้เนี่ยคือความจริงของเราเนี่ยคือเขาอะรู้จักเราดีมากพอที่เขาจะไม่ได้จำเป็นต้องมาเป็นห่วงเราตรงนี้เพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนความคิดแบบไหน ใช่ค่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ อยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว สอนหลายอย่างมากค่ะสอนหลายอย่างมากทำให้หน้าโตเป็นผู้ใหญ่เร็วมากๆค่ะมันมีทั้งความรับผิดชอบมีทั้งความ ห้ามใจตัวเองเพราะว่าน่าต้องยอมรับว่าบางครั้งเราอาจจะโดน spoil แล้วเราอาจจะไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องแบบ stay grounded ถ้าเรา stay grounded มันก็โอเคค่ะ ค่ะก็ขอฝากซิงเกิลที่เพิ่งปล่อยไปด้วยนะคะชื่อเพลงว่าชั่วคราวตลอดไปค่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีซิงเกิลปล่อยมาเรื่อยๆแล้วก็จะรวบรวมทั้งหมดเป็น EP นะคะก็ขอฝากด้วยนะคะเส้นทางการเป็นนักร้องของหน้ามันผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันค่ะแต่ครั้งนี้ก็มีความสุขมากๆค่ะที่ได้กลับมาค่ะขอบคุณค่ะ